คุณกบพร้อมนะครับ
นะครับฟังนกหวีดนะครับ
สัญญาณไทยคุณกบบอก เนี่ยท่านประธานเชียร์เพราะว่าเอาเงินไปแบ่งกันหลังป้ายเมื่อกี้
เอาครับพร้อมครับ
จุดแรก
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับใจเย็น ลิงหลุดลิงหลุดลิงหลุดลิง
ลิงหลุดลิงหางหลุดลิงหางหลุด
ไม่ได้ครับแพ้ฟาว ลิงหลุดครับ ลิงที่หางนะครับที่หางครับหลุดครับ
โอเคลิงหางหลุดนะครับ
โอ้
ปล
นี่นะครับ
อดภัยนะครับ
นี่ถือว่าโชคดีนะครับ โชคดีนะครับ แค่ลิงหลุด ไม่งั้นละเสีย
ถ้าอย่างนี้เราให้ยังไงหรือไปใส่ลิงก์มาแข่งใหม่หรือยังไงครับหรือ
เดี๋ยวให้ซ่อมแล้วกันเป็นใบเหลืองไปนะ
เพราะว่าฮอยังบินได้อยู่นะฮะฮอยังบินได้อยู่
โอเคครับ ให้เป็นใบเหลืองไว้แล้วกัน
ครับผม ใส่น็อตตัวเดียวพี่กบ
นี่ครับนี่นะครับถึงบอกนะ